เจ้าของสุนัขตัวเนี้ย ป้ายวาซาบิรอบชามอาหาร แล้ววางไว้หน้าน้องโกลเด้น สุนัขตัวนี้ฉลาดมาก และไม่แตะต้องอาหารเลย ส่วนข้างๆ เจ้าไซถูกหลอกอย่างที่คาดไว้ หลังจากกินชามของตัวเองไปสองสามคำ มันก็คว้าชามโกลเด้นและเริ่มกินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ไม่นานมันก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ กลอุบายนี้เกิดขึ้นเพราะเจ้าไซมีนิสัยชอบขโมยอาหารจากน้องเด้นที่อยู่ข้างๆ ทุกมื้อทั้งสองตัวจะหาข้ออ้างในการทะเลาะกัน เมื่อน้องเด้นเบื่อที่จะโต้เถียง เจ้าไซก็คว้าชามของมันทันที แล้วกินจนหมดก่อนจะโยนทิ้งไป แถมมันยังฉี่รดน้องเด้นเพื่อแกล้งอยู่บ่อยๆ ด้วย เพราะพฤติกรรมของมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของจึงพยายามหาวิธีลงโทษมันหลายวิธี ขั้นแรกเขาเชื่อมชามของน้องเด้น แต่เจ้าไซแรงเยอะเลยดึงออกได้ง่าย จากนั้นเจ้าของก็เปลี่ยนขุกถัง แต่ก็ไม่สำเร็จเช่นกัน ในที่สุดเจ้าของก็พบวิธีแก้ปัญหาที่ได้ผล นั่นคือการติดตั้งแผ่นกั้นระหว่างพวกมันทั้งสองครับ